เห็เมนูนี้กินเนาะอันนี้ตุซีนอืมร้อมอืม กราฟสบายดีทานผู้สมที่ขลรบขอเสื้ทานพบกับลายการเลาะลิมกินมันคือเมนูอย่างกับว่าพี่นาะพี่น้องเอ้ยพดดีเปิดตู้เย็นมาแล้วกามันมีมีสิ้นหมูมีพักเวรนะพักแวนเมียหัมาแต่เห็นแล้วก็ กดพักงานยเท่าไรตัวนี้นะีตัวนี้ตัวนี้ันเป็นสิ้นอันพักเวียนะรู้ว่าจะจะใครตัวเอืเข,ขาเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้สิ้นหนึย่ยก็ดี่วนที่สเสียบมาแล้วก็มาากันจะข้าวสิ้นเองจะไม่รู้ว่ามีไม่ด้ไม่ดีเ่อแต่บูวติตัติเชียร์จะเป็นไงนะ มันมีวันสียังน่นหนวาตาเนะี่คือะเสียบ่ปเลยเนี่ยนะสิ่งสิ่กระเบทเิดเป็ตม่มากย่ยย่สะไเป็นตอมกย่อ๋อห็น้นำมันช่วงนีอากาศหนาวแล้วก็แบบ โดยปาดโดยปาดขวดเอาคหับเนะี่ยเติน้ำมันอีกหน่อยนะมีแต่ใส่เผ็ดใส่เกลือแล้วก็ใส่แป้งประน,น,นาณแบบใส่ยังเลยบ่มีบ่มีเครื่องปรุงอย่าง,าาง,างอ,อื่นอะีกเนี่ย ออกมาเสียก็ไม่ด้เนาะมาเสียบที่ได้เนาะพอไปเบิ้งละคือมาเสียบต่บูจะเสียบบ่นีนี่สิ้นเนี่ย เอาไปมาซีมันโควินมูใสผักแว่นใช่ไหมฮ <laughs> ่่าเกนาะหนูหนบูสุดเฟแบกเก่งยังก็เสิ สบายดีเมนูพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวอืมตน้นต้นชิ้นหมูสจาดซีเม้งซีเม้งใส,ส,ส่ทูแบบธรรมชาติอืมชอบตัว อผัดกลยซีนเลยนำกันมาหักซีนนำกันอืมเขาอ,อืมบอกคำเดียวว่าสุด,ดยอด อหั่นพื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน <c oughs> พอดีอาทิตย์ก่อนแต่กอ้แต่อาทิตย์ก่อนท่านกลับบ้านเนาะกลับบ้านเราพอดีแ <c oughs> มนเก็บพักเวนให้อหามาแต่บ้าน <c oughs> ก็เลยมนินแบบไปซ้อนเพิ่มมาแล้วฮะนะแบบว่า บ่มียังที่กินอยู่ตู้เย็ยนเลยเพราะว่าเฮ็ดกินตะก่อนมันหมดแล้วก็เลยเฮ็ดอันนี้กินเฮ็ดเมนูนี้กินเนาะอันนี้ตื่นอืม ชั <ừ> งไใก็ก็ฝา,ากติดตามเด้อฝากกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามให้แดงเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเนาะฝากติดตามมันทางเพจแดงแล้วก็ facebook เนาะติดตามทาง YouTube Facebook เสือเ p สบายดีเด้อ NP สบายดี ฝากกดตามตามนี้ด้วยนะ n อสบายดีขอขอบใจแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปบาย